กลุ่มบริษัท Siam Piwat ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์และธุรกิจค้าปลีกเจ้าของและผู้บริหารโครงการที่มีชื่อเสียงระดับโลกไม่ว่าจะเป็นสยามพารากอน สยามเซ็นเตอร์ สยามดิสคัฟเวอรี่หนึ่งในพันธมิตรเจ้าของไอคอนสยามและสยามพรีเมียมเอาท์เลทกรุงเทพตอกย้ำความเป็นผู้นำในการพัฒนาจุดหมายปลายทางระดับโลกสู่ความยั่งยืนส่งเสริมความหลากหลายความเท่าเทียมและการมีส่วนร่วมด้วยการออกแบบศูนย์การค้าภายใต้แนวคิดการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวลหรือ Friendly Design ส่งผลให้กลุ่มบริษัท Siam Piwat สามารถคว้า สี่ รางวัลเกียรติยศ Friendly Design Award สองพันยี่สิบสาม ในงาน Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสาม มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพและการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ เจ็ด โดยคุณชฎาทิพย์จูตระกูลในฐานะประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท Siam Piwat ได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลต้นแบบทางด้านการส่งเสริมและพัฒนาอารยสถาปัตย์แห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
ค่ะในนามของ Siam Piwat กรุ๊ปนะคะก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับนโยบายของบริษัทเราก็คือว่าเราถือเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเราเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชั้นนำระดับโลกดังนั้นเราต้องมีความพร้อมที่จะต้องต้อนรับแล้วก็สร้างความเท่าเทียมให้กับบุคคลทั้งปวงนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องอารยสถาปัตย์เนี่ยเป็นนโยบายหลักของบริษัทมาไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปีที่ผ่านมาเป็นสิ่งซึ่งจะบ่งบอกว่าประเทศของเราเนี่ยทัดเทียมนานาชาติในเรื่องของความเป็น world class ได้อย่างไรค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับ Siam Piwat แล้วเรามีความมุ่งมั่นนะคะ และเราก็จะปรับปรุงและพัฒนาไปเรื่อยๆ
สยามพารากอนเองนะคะก็ถือว่าเป็น global destination แล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการดูแลในเรื่องของโครงสร้างอารยสถาปัตย์มาโดยตลอดนะคะ จะเห็นว่าทุกๆ ตึกของเราสามารถที่จะรองรับพี่น้องทุกคนสามารถที่จะเข้าไปในศูนย์การค้าของเราได้อย่างสะดวกสบายทั้งมนุษย์ล้อ และก็รถเข็นทุกประเภทนะคะรวมถึงผู้สูงวัยด้วยนะคะ
ก็ไอคอนสยามนะครับจุดประสงค์ที่เราสร้างโครงการนี้มาก็เพื่อที่จะตอบโจทย์กับลูกค้าทั้งชาวต่างชาติและคนไทยนะครับโดยเฉพาะการสร้างไอคอนสยามเนี่ยเราตั้งใจที่จะทำเป็น Universal Design นะครับตอบโจทย์กับทุกกลุ่มคนนะครับที่สามารถที่จะเข้ามาใช้บริการที่ไอคอนสยามได้นะฮะอันนี้ก็เป็นจุดประสงค์ของผู้บริหารและผู้ร่วมทุนทุกคนนะครับที่อยากจะให้ทุกๆคนนะครับได้สามารถที่จะมีความสุขนะฮะมาจับจ่ายใช้สอยที่ไอคอนสยามได้นะครับ
การออกแบบของศูนย์การค้าเรามันก็เริ่มตั้งแต่การออกแบบตั้งแต่ทางต้น ก็คือการว่ามีห้องน้ำคนพิการ มีที่จอดรถคนพิการ แล้วก็ทางลาด แล้วก็พื้นที่เราก็กว้าง แล้วก็พื้นก็เรียบ แล้วก็ไม่มีการขรุขระเราก็คิดตั้งแต่ตอนเริ่มเลยให้ไม่ leave anybody behind ไปทางด้านนั้นครับ
กลุ่มบริษัท Siam Piwat ส่งเสริมและสร้างธรรมอารยสถาปัตย์รองรับสังคมผู้สูงวัย ร่วมขับเคลื่อนเมืองไทย เมืองไมซ์และเมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครับ